บ้านอุ่นไอดินนะคะ มารีวิวห้องพักให้ วันนี้เราจองได้ห้องที่ 4 นะคะ ห้องแยกเดี่ยวจากอีก 3 ห้อง ต้องจองล่วงหน้านะคะ ดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำก็โอเคใช้ได้สวยเลย ดูเตียงนอนนะคะ บรรยากาศในห้องสะอาดสะอ้าน อันนี้ตัวเอง เดี๋ยวมาดูนะคะ มาดู เดี๋ยวแวะออกมาตรงระเบียง ตรงระเบียงก็จะเขียนว่าบ้าน อุ่นไอดินโฮมสเตย์นะคะ มาระเบียงฝั่งนี้ ห้องนี้จะเป็นห้องที่ 4 นี่ห้องที่ 3 แล้วก็จะเลื่อนลงไปเป็นห้องที่ 2 นะคะ ห้อง 3 ห้อง 2 ห้อง 1 แล้วก็จะมีด้านหลัง ตรงนี้ลงจอดรถ แล้วก็จะมีตรงนู้น ที่เมื่อก่อนเราจะเคยพัก ระเบียง แล้วก็บรรยากาศ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเพื่อนบ้านของเรานะคะ อากาศเริ่มดี ไม่หนาวมาก ไม่ร้อนมาก แต่ว่าตอนเย็น ก็น่าจะหนาว น่าจะมีลม เตรียมเสื้อกันหนาวมา นี่ เรามาครั้งก่อนจะพักตรงนี้ แต่ว่าวันนี้เต็มนะคะ เต็ม ใครจะเข้าพักเต็ม ระเบียง มาดูจุดไฮไลท์ จุดไฮไลท์ฝั่งนู้น ก็จะมีบันไดสวรรค์ แล้วก็จะมีจุดกางเต็นท์นะคะ อีกถัดไปตรงนู้นจะเป็นร้านกาแฟของลุงชูที่ลุงชูสร้างใหม่ แล้วก็ เลยไปอีกนิดนึง เป็นที่นั่งจิบกาแฟตอนเช้าๆ นี่เรือหาปลา แล้วก็ของปีเมื่อกี้ก็คือไปพักกางเต็นท์อยู่ตรงนู้น แต่ว่าน้ำยังไม่ลดมากนะคะ บรรยากาศโดยรวม ประทับใจทุกครั้งนะคะที่มา ตอนนี้ลูกค้า นักท่องเที่ยวน่าจะ ล่องเรือไปชมเกาะต่างๆ ชาวบ้านที่นี่ใจดีนะคะ ปลาโขงก็อร่อย ตรงนี้ บรรยากาศ ตอนนี้ที่มาก็คือช่วง 15 นาฬิกาบ่าย 3 ห้องนี้ของเรานะคะ ห้องนี้ของเราโฮมสเตย์ รีวิวให้ห้องแยก ตรงนี้ตรงลานห้องแยกห้องแยก ดูบรรยากาศโดยรวม เดี๋ยวพาไปห้อง ข้างหน้า เดี๋ยวพาไปข้างหน้า เตียงนอนเตียงนอนตึ๊บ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 โอเคโอเคค่ะ เดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะคะ เดี๋ยวจะรีวิว ลงช่อง MJ เดี๋ยวจะไปเอาของด้วย ต่อค่ะ เมื่อกี้ปิดห้องละ ตรงนี้เป็นบรรยากาศ ข้างหน้า ทางเข้า นี่รถของเรา มาดูสวนผักของลุงชูดีกว่านะคะ เขาเรียกผัก ปลอดสารพิษ ผักคะน้า สวยๆสลัดก็สวยมาก สลัดก็น่ากินนะคะ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนดีค่ะโฮมสเตย์เงียบ ทำอาหารปิ้งย่างได้นะคะงดใช้เสียง4 ทุ่ม ไปดูข้างหน้า จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ตรงนี้ <laughs> ไลฟ์วิดีโอนะคะ อันนี้ลานแคมปิ้งได้ชิงช้า ดูจุด ล่องแพเล่นน้ำชมโขง ล่องเรือราคา100 บาท ต่อท่านเฉพาะเกาะ ยายเนือง5 คนขึ้นไป อันนี้สถานที่แคมปิ้งกางเต็นท์150 บาทต่อคนต่อคืนนำเต็นท์มาด้วยนะคะ ซากุระน้อยเมืองไทย ตรงนี้ ร้านกาแฟ เดี๋ยวขึ้นไปดูบรรยากาศ แต่ว่าวันนี้กินกาแฟมาแล้ว กินกาแฟมาแล้ว สวย เย็น ตอนเช้าเช้า อยากจะบอกว่าข้าวต้มโฮมสเตย์ที่นี่อร่อยมากค่ะ บรรยากาศ ร้านกาแฟ เดี๋ยวลงไปดูลานแคมปิ้ง ที่เขาจุดกางเต็นท์กันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ส่วนมากจะจัดทริปมาเป็นทริป บ้านลุง ชูโฮมสเตย์ นี่นะคะ นี่นะคะ หน้าตาของลุงชู เจ้าของโฮมสเตย์ที่นี่6 นาทีแล้ว เดี๋ยวอีกถ่ายอีกนิดนึง วันนี้เลือกจองห้องที่4นะ <laughs> เพราะว่า วันนี้จะกิน หมูกระทะจิ้มจุ่ม อุปกรณ์ของเราเตรียมมาครบ บันไดสวรรค์ ถามว่า ก็มาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าไม่กล้าขึ้นใจสั่นขาสั่น นี่ ดูมีชิงช้าให้ด้วย ชุบ อึ๊บ เล่นนิดนึง นี่จะเป็นจุดกางเต็นท์อีกที่หนึ่งนะคะ จุดกางเต็นท์อีกหนึ่งที่ นี่มาถึงทางลง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่นักท่องเที่ยวกำลัง ไปเที่ยวเกาะ บรรยากาศดี ตอนเช้า เราจะตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่โฮมสเตย์ลุงชู สวยมากค่ะ บอกเลย คุ้มกับราคาห้องพัก ห้องพัก ฝั่งติดโขง น่าจะห้องละ600นะคะ ลูกค้า 600 แต่ว่าห้องด้านในที่เป็นห้องใหญ่ก็น่าจะห้องละ 700-800 ตัวนี้ต้อง สอบถามอีกราคาหนึ่งดู มาทีไรก็ อยู่แต่ห้องเดียว วุบวุบวุบเดี๋ยวจะลองขึ้น บันไดสวรรค์ ผู้พิชิตดู แต่ไม่รู้ว่า จะยังไง ลองค่ะ เริ่ม ก็สั่น สั่นสั่นนิดนึง มันก็จะสูงสูงหน่อยนะคะ สูงสูงหน่อยนะคะ อุ้ย อุ้ย ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ตอนลง ยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึง แต่ตอนลงนี่ ว้า นี่ บรรยากาศ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน ชุบ ตอนนี้ขาสั่นๆ <laughs> เป็นขาสั่นๆแล้วนะคะ ขาสั่นๆแล้วนะคะ อุ้ย ไม่มองล่าง ชืบ ดูข้างล่าง ไหวหรือเปล่า ไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดู เนี่ยตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วค่ะ ธงโบกสะบัดละ ที่โฮมสเตย์ลุงชูนะคะ จองล่วงหน้าน่าจะ 3-5 วันเลยนะคะ เพราะว่า เต็มค่ะทุกท่าน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ